คลิป ขออนุญาต เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนะครับทุกคน มา
เก็บเสียงไว้นะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยน่ารักมาก
ขอบคุณครับกินได้เต็มที่
เอาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
หนังสั้นโอ้โห
ครับผม
รอบมาได้ไง
ออฟคอมพานี
พูดสุด
ลูกบอกแล้วว่าบอสเป็นลูก
มาหาอย่างนี้แล้วอย่ามาดึงซึ้งนะ
อย่า
Swag bro.
ไอ้หนุ่มหล่อ ทำทุกอย่างครับ โอ้ ว้าว ออลราวเดอร์
TikTok อ่ะ
เล่น TikTok ครับ
TikTok ลุง
เต้นเต้น
เฮ้ย
ผมลุ้นแล้วเนี่ยของผมทำได้ไหม
อะไรอ่ะ
พลังตัวเล็กๆก็เด็กได้โอ้โห
Copper
พี่ชิว
เหมือนซักซีดเลยว่ะ
ผมจะมาอย่างนั้นอีกแล้วใช่ไหม
มาเท่เฮ้ย
สองคน
สายตา มันอ่านไม่ออกอ่ะ
โอ้โอ้ถอยกันน้ำตาอ่านไม่ออก
อ๋อเป็นคอมเมนต์ มันจะมี
มา
เฮ้ยสองหนึ่งเป่า
อะไรอะไร
เฮ้ย
วนกลับมาทุกที
พวกนายร้องเพลงเหรอ
วันไหนไม่คิดถึงเธอแอบคอยแอบหวังให้ไปได้ดีก็มันคิดถึงเธอทุกทีมากขึ้นทุกปี
ผมนะครับ
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ นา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 
และหยิบด้วยสิ
นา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  สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
อุ้ย ร้องเพราะกันเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้
ไม่เคยได้ยินชัด
ครับผม
ตกใจอะไรอ่ะ
จะไม่ตอบ
ไป มองอย่างนี้ ทำไม
ผมอยากให้คุณ พาทุกคนไปต่อครับผม เราต้องไปสุดไทย
เขาบอกเราเอาสุดแล้ว
ใช่เราเอาสุดเราต้องไปสุดต่อ
ตอบมุกก็ไม่ทันเลยนะครับผม หรือตัวผมเนี่ย จะบอกว่าเค้กเยอะมาก เป็นไงวันเกิดที่เค้กเยอะที่สุดในชีวิตผมแล้วเอาจริง
จริง
ปกติมีก้อนเดียว เออ ครับผมทุกคน
ถอยหลังเลย
น้องไปไหน
พี่รันไปไหน
เราถอยหลังกันดีกว่า เราถอยหลังกันมาก่อน เรามาตั้งสติกันก่อนนะ
คุณรู้ไหมว่าเมื่อวานเรายืนตรงที่ไฟ
อะไรนะ
เมื่อวานยืนตรงนี้ไฟมันไม่ลงอ่ะอยู่วันนี้ลงแล้ว
พูดปุ๊บจัดให้
พูดปุ๊บจัดปั๊บ
ขอบคุณสำหรับเค้กนะจ๊ะ
ขอบคุณ act สุดท้ายแล้วของ BUS Day ปี 2ของเรานะ ผมพูดมาเสมอว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับการดูคอนเสิร์ตคือแค่ อยากให้ทุกคนสนุก อยากให้ทุกคนร้องเพลงตามพวกเราแล้วก็ยิ้มตามกับพวกเรา เพราะฉะนั้นนะ หลังจากนี้ หลังที่ผมพูดเสร็จปุ๊บ มือหนึ่งถือบล็อก อีกมือหนึ่ง จับอกไว้ เพื่อที่จะร้องเพลง และตะโกนไปสุดเสียงของพวกเรานะครับ
ต้องจับอกด้วยเหรอ
โอเคนะ สัญญา
มา จับอกนะฮะ